เออสวัสดีครับ อ่า วันนี้เราพารถ Vigo นะครับ สองศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ก็ทำเป็นชุดยก เจ็ด นิ้วครับ คันนี้ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีการทดสอบขับอย่างดีเยี่ยมนะครับ ยางที่โตนะครับ อ่า เดี๋ยวจะมีเรื่องเล่าให้ฟังอีกครับ โปรดติดตามครับ ขอบคุณครับ เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ดู Vigo สองศูนย์ศูนย์ห้า ครับผม อ่า คันนี้นับว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ <coughs> ได้ชุดยกเป็น <coughs> ของเราครับผม เจ็ด นิ้วนะครับ เป็น เจ็ด นิ้วบวกสองครับ คันนี้นับว่าเป็นงานที่ท้าทายอีกระดับหนึ่งนะครับ ยางที่ได้เป็นยางเบอร์ สามสิบห้า ขอบ ยี่สิบสอง ครับผม อืม นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว feeling ครับดีเยี่ยมเลยนะครับ อ่า ก็นายแบบของเราไม่อยากให้พลาดการรับชมนะครับ ยังไงก็ต้องมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ อ่า นะครับ นายแบบเดินมาเรื่อยๆนะครับ อ้าว ชุดยกเป็นยังไงบ้าง แข็งแรงครับ แข็งแรงครับ ขับนุ่มนิ่ง ดีเยี่ยม เอาละครับ นะครับ เพื่อนๆดูที่ฐานล้อครับ ฐานล้อตรงเป๊ะเลยนะครับผม อืม นะแบบของผมไม่ยอมให้พลาดอยู่แล้ว อ่า เดินมาทางนี้หน่อยลูก ทางนี้หน่อยนี่ โอเค เอาละครับ ดูที่ฐานล้อ ฐานล้อจะตรง อ่า ตั้งศูนย์นี้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ การขับขี่พวงมาลัยนี้นิ่งดีเยี่ยมเลยนะครับ อ่า ให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนนะฮะ อ่า นับว่าเป็น อ่า Amazing อีกชิ้นผลงานอีกชิ้นหนึ่งของเรานะครับ ขับดีเยี่ยม ชุดยกแข็งแรงครับ ชุดยกแข็งแรงไหม แข็งแรงครับ อ่า เอาละครับ เริ่มต้นจากดูชุดช่วงล่างข้างหลังก่อน อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เอา <coughs> ดูที่ตัวแม็กก่อนเลยครับเพื่อน อืม นะครับ ยางเป็นยาง เอ็กคอม นะครับ อ่า เดี๋ยวดูที่เบอร์ยางกันครับ อืม นะครับ ยางเป็น สามสิบห้า คูณ อ่า สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบสอง นะครับ อ่า นะครับแม็กก็เป็น <coughs> สวยงามเลยนะครับแม็กใหญ่ลบเยอะ ครับ รายละเอียดเดี๋ยวไปสืบกันดูอีกที อ่ะเดี๋ยวดูเนื้องานกันก่อนครับ เออนะครับ อ่านี่ฐานรอง อ่าที่เทิร์นเพลาครับเป็นงานจับประกอบเลยนะครับอืม อ่าชุดประกบเทิร์นเพลามีตัวต่อวาล์วเบรกด้วยคันนี้แปลงเป็นดิชมาแล้วนะครับ <coughs> ต่อมานะครับ <coughs> ชุดเพลากลาง นะครับมีชุดค้ำหลังครับแล้วก็ตัว drop ปีกนกล่างนะครับจับขันน็อตเลย <coughs> เอาค่ะ คันนี้ <coughs> มีปีกนกปรับองศานะครับ ถ้าทำความสูงจากเจ็ดบวกสองครับ อืม คอม้าก็หนาเหมือนเดิมครับคันนี้แปลง อ่าเป็นเบรกจานโตครับ อืม คอม้าหนามากนะครับแข็งแรงนะครับ มีชุดฝากค้ำหน้าอีกครับ อืม สวยงามแล้วครับขับดีครับ เอา เสร็จเรียบร้อย มาสวัสดีครับเลย อืมสวัสดีครับ อืม